Oh, there it is! The big kibosh! It's good night, Irene! Very impressive! Oh!
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ MUAY THAI HERO และมินทีครับ วันนี้แอดมินทีอยู่กับศึก One Heavy Hitter นะครับผมซึ่งเป็นศึกของ One Championship ครั้งแรกในปีนี้นั่นเองครับ แข่งขันกันวันนี้นะครับผมศุกร์ที่ 14 มกราคมครับ คู่นำรายการเนี่ยเริ่มตอน 5 โมงเย็นนะครับผม 17 นาฬิกานั่นเองครับ วันนี้ฮะแอดมินจะมาพูดถึงคู่ที่เราดูตัวอย่างกันไปในช่วงต้นนะครับ นั่นก็คือการแข่งขันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับ 65.8 กิโลกรัมระหว่างเสมาเพชรปะทะกับตะวันฉายนั่นเองครับ ซึ่งมีหลายๆคนเนี่ยขอให้แอดมินเนี่ยวิเคราะห์คู่นี้มาให้นะครับ ก็จริงๆแล้วทั้งคู่นะครับผมมีโอกาสที่จะได้เจอกันมาถึง 2 ครั้งแล้วนะครับ คือมีการจัดให้แข่งขันกันเนี่ย2ครั้งแล้ว แต่ว่าทางเสมาเพชรนะครับผมก็มีทีมงานเนี่ยติดโควิดในครั้งแรกนะครับผมทำให้ทางเสมาเพชรเนี่ยไม่ได้ต่อยครับ และในครั้งที่ 2 ที่จะต่อยกันเนี่ยทางตะวันฉายเนี่ยเป็นคนติดโควิดนะครับ ก็เลยทำให้ต้องเลื่อนมาเป็นครั้งที่ 3 นั่นก็คือครั้งนี้นั่นเองครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยได้ชกกันแน่นอนครับ เมื่อวานเนี่ยชั่งน้ำหนักกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจอหน้ากันไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับผมระหว่างเสมาเพชรแล้วก็ตะวันฉายครับทางเสมาเพชรนะครับผมอัน นี้เนี่ยเป็น
Kick there from Kulabdam. There's the left side leg kick.
ranking อันดับ 1 นะ ครับผมในรุ่นนี้ฮะโดยมี แชมเปี้ยนนั่นก็คือน้องโอ
You know, even though there's not a lot of action in a match like this, I really enjoy watching the
ไก่ย่าง 5 ดาวนั่นเอง ครับ ก็เป็นนักมวยนะครับผมที่ มีหมัดที่หนัก
mental part of the chess match unfolding in this thing.
เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ใน การแข่งขันที่ผ่านๆมาในอย่างที่เราเห็นนะครับ
Kulabdam's just measuring that distance with those leg kicks, but he caught him.
ผม เป็นคนที่ออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงมากครับ ผมแล้วก็
One shot.
ในการแข่งขัน
Body shot.
ครั้งนี้เนี่ยนวมมันเป็นนวมเล็กด้วยเนาะในกติกามวยไทยเนี่ย
Body shot. Oh, this is over. This is over.
มันก็ทำให้พลังหมัดของเขาเนี่ย
My word, how about that?
ยิ่งมากขึ้นครับ
Caught him with a beautiful shot.
แล้วก็พัฒนาฝีมือเนี่ยขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้ครับผมจะมาเจอกับเพื่อนที่สนิทกันนะครับผมรุ่นน้องอย่างตะวันฉายครับซึ่งตะวันฉายเนี่ยบอกได้เลยว่าปกติแล้วเนี่ยน้ำหนักเขาเนี่ยอยู่ที่
A hook to
74-75 กิโลกรัมนะครับผมแต่ว่าเขาสามารถที่จะลดน้ำหนักลงมาต่อยในรุ่น 65.8 กิโลกรัมครับแต่ว่าเขาก็บอกแล้วนะครับว่าอาจจะขอต่อยประมาณแค่ 2 ไฟนะครับผมก่อนที่จะเลื่อนน้ำหนักไปอยู่ในรุ่น 70 กิโลกรัมครับทำให้ทางตะวันฉายเนี่ยมีข้อได้เปรียบนะครับในเรื่องของรูปร่างแน่นอนครับเรื่องของน้ำหนักที่มากกว่า แล้วก็เรื่องของอาวุธนะครับผมระยะอาวุธที่ยาวกว่านั่นเองฮะส่วนฝีมือครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมตะวันฉายนี่ทางฝีมือเนี่ยดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันดูครับผมว่าทางเสมาเพชรเนี่ยจะสามารถใช้หมัดอาวุธเด็ดเนี่ยเข้าไปโจมตีได้หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นทางตะวันฉายที่ใช้แข้งนะครับแล้วก็ลูกถีบเป็นตัวป้องกันไม่ให้ทางของทางเสมาเพชรเนี่ยเข้ามาไปชิดตัวได้ง่ายๆนะครับแต่ทางตะวันฉายเนี่ยถ้าเราเกิดเราดูในการแข่งขันระหว่างเสมาเพชรไม่ใช่ทางตะวันฉายกับทางชอนเคนซี่นะครับขออภัยฮะ ในรอบที่ผ่านมาในรอบแรกที่เขาเข้ามาต่อยเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีอาวุธศอกแล้วก็อาวุธหมัดเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองครับแล้วเขาก็บอกว่าการแข่งการฝึกซ้อมครั้งนี้ที่เมื่อมาเจอกับทางเสมาเพชรเนี่ยเขาก็จะเตรียมอาวุธลับมาใช้นะครับแต่ก็อย่างที่ทางเสมาเพชรก็บอกว่าก็ได้แอบดูมาแล้วเหมือนกันนะครับผมว่าทาง ตะวันฉายเนี่ยไปฝึกซ้อมอะไรแบบไหนบ้างที่ลงบนโซเชียลเนาะก็คิดว่าน่าจะต้องใช้ศอกครับเพราะว่าทางครั้งก่อนเนี่ยทางฤทธิเทวดาเนี่ยได้ใช้ศอกทำให้ทางเสมาเพชรเนี่ยแตกมาแล้วเช่นกันนะฮะก็เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยก็ต้องมี รู้จุดอ่อนจุดแข็งของกันเองอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะสามารถ อยู่ในเกมของตัวเองได้มากกว่านั่นเองฮะในครั้งนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า ตื่นเต้นมากฮะทั้งคู่นี่แอดมินก็เชียร์อยู่แล้วทั้งคู่นะครับแต่ถ้าโดยส่วนตัวแอดมินก็มองไปทางของตะวันฉายนั่นเองครับเพราะว่าตะวันฉายเนี่ยน้ำหนักมากกว่านะฮะแล้วก็แรงปะทะอะไรพวกนี้น่าจะมีมากกว่าแต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันแค่3ยกนะฉะนั้นทั้งคู่เนี่ยน่าจะใส่กันเต็มที่แน่นอนครับแล้วก็ไม่มีเรื่องของมิตรภาพบนเวทีฮะเป็นสงครามบนเวทีแต่ว่าลงมาก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ฮะมองไปที่ทางตะวันฉาย 60-40 แล้วกันนะครับผมก็จะเป็นทางตะวันฉายนะฮะสำหรับคู่อีกคู่หนึ่งนะครับผมที่แอดมินก็อยากให้ดูกันนะครับนั่นก็คือคู่ระหว่างรุ่นสตอเวทนะครับผมซูเปอร์เกิร์ครับปะทะกับเอคาเทริน่าวานดาวาลิวานั่นเองฮะ ทางเอคาเทริน่าเนี่ยก็อายุมากกว่านะครับผมดูอาจจะรูปร่างหุ่นอะไรแบบนี้อาจจะดูใหญ่กว่านะครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าทางซูเปอร์เกิร์เนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันนะครับผมเขาก็ต่อยประสบการณ์ฝึกฝนนะฮะในเรื่องของกระดูกมวยมาไม่ใช่น้อยเช่นกันครับมีคุณพ่อนะครับก็คือครูจรุนศักดิ์นะฮะที่ฝึกสอนมาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางซูเปอร์เกิร์ก็ไปฝึกซ้อมแบบเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าจะขึ้นแข่งในรอบครั้งนี้นะฮะปกติเนี่ยเขาจะเรียนด้วยแล้วก็ไปฝึกซ้อมตอนเย็นนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยพอไปเข้าค่ายนะครับผมก็เลยทำให้ฝึกซ้อมได้อย่างเต็มที่ฮะก็เดี๋ยวลองดูกันครับผมว่า เข่านะครับผมยัดไส้ของทางซูเปอร์เกิร์เนี่ยจะสามารถแผลงฤทธิ์ในศึกครั้งนี้ได้หรือเปล่าแน่นอนฮะถ้าระหว่างซูเปอร์เกิร์กับเอคาเทริน่าแอดมินก็มองไปที่ทางซูเปอร์เกิร์ครับว่าน่าจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้นะฮะสำหรับคู่เอกนะครับผมชิงแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทหญิง MMA นะครับผมสงจิ้นหนานปะทะกับอายากะมิอุระครับซึ่งในส่วนตัวครับผมแอดมินมองว่าสงจิ้นหนานนะครับผมน่าจะเป็นฝ่ายที่จะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของสงจิ้นหนานเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็ไม่แพ้ในเรื่องของท่านอนด้วยนะครับคือการป้องกันตัวในท่านอนของเขาทำได้ดีแล้วก็การยืนออกอาวุธอะไรพวกนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวครับแล้วก็ยังมีคู่อื่นๆที่น่าสนใจนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับผมมีทั้งหมด8คู่ครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคู่ที่แอดมินแนะนำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเสมาเพชรตะวันฉายแล้วก็ทางซูเปอร์เกิร์ลแล้วก็ส่งจิ้งหนานเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแอดมินก็อยากทราบข้อมูลความเห็นจากทุกท่านเช่นกันนะครับแล้วก็สำหรับช่องทางการรับชมนะครับผมสามารถดูได้ทางวัน Super App นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะฮะแล้วก็ทาง YouTube ครับของ One Championship นะฮะแล้วก็รวมถึง AIS Play สำหรับคนที่ใช้ AIS ครับโดยจะสามารถดูได้ตั้งแต่ 18:30 น.นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะดูทางทีวีนะฮะมีไทยรัฐทีวีครับสามารถที่จะรับชมได้ตอน 21:30 น.ครับก็เป็นสัญญาณดึงถ่ายทอดสดมานะครับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันสดนะครับแล้วก็เป็นศึกแรกของ One Championship ด้วยต้องดูเดือดแน่นอนครับผมไว้เดี๋ยวแอดมินเนี่ยก็จะรับชมสดนะครับผมแล้วก็จะมาเชียร์พร้อมๆเพื่อนพร้อมเพื่อนๆด้วยเช่นกันนะฮะไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับผมสำหรับเย็นนี้ฮะไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ